อภิญญา6พลังลี้ลับที่แท้จริงของพระอรหันต์ นี่ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่เป็นผลจากการฝึกจิตจนบริสุทธิ์ถึงขีดสุด คุณเคยได้ยินเรื่อง อิทธิวิทยาน เสกตัวได้ หายตัวได้ เหาะได้ ทิพโสตญาณได้ยินทุกเสียง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เจโตปริยญาณรู้ใจคนอื่น คิดอะไรอยู่ พระอรหันต์รู้หมด ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ เห็นอดีตของใครก็ได้ ทิพจักขุญาณตาทิพย์เห็นแม้กระทั่งการเกิดตายของสรรพสัตว์ แต่พลังเหล่านี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆ อภิญญาทั้ง 5 นี้เกิดจากอะไร เกิดจากการรักษาศีลที่บริสุทธิ์ การฝึกสมาธิขั้นสูงสุด จนเข้าถึงฌาน และการเจริญปัญญา และที่สำคัญที่สุดคืออาสวัคยญาณ นี่คือสุดยอดปัญญาที่ทำลายกิเลสทั้งปวงทำให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง เป็นคุณสมบัติเฉพาะของพระอรหันต์เท่านั้น อยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของอภิญญาทั้ง 6 นี้ให้มากขึ้นไหม พวกมันทำงานอย่างไร และมีความหมายอย่างไร ต่อเส้นทางสู่การหลุดพ้น กดดูคลิปเต็มได้เลย แล้วคุณจะทึ่งในพลังของจิตมนุษย์